สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง กินขนมจีนไอ ขนมจีน ไอ แกงเขียวหวานขนมจีนค่ะ โอ้ ร้อนร้อน เดี๋ยวพี่ป่นแป๊บนึง ไม่ค่อยจะเผ็ดเท่าไหร่ สามีกินไอ้ผัดหมี่คนจีนค่ะ ผัดไทยเนาะ แล้วมาซอยงานมื้อนี้ ต้องมาไอ้ เอาผ้า คุณโนไปปั่นแห้งให้ ไปหาหมอฟันใหม่กับมันเลย ไปอุดฟันค่ะ ฟันเป็นแม่ข้างบน อุดฟัน
Joder.
สองเหลี่ยมเป็นแม่ เหรอ หืม
Mira.
ไต โอโร ซินเดอรอน
De cuarenta y cinco a quince.
Barato, qué marca?
Pues como estos pantalones.
Eh,
El Pedro del Hierro.
pero de verdad o copia.
De verdad, hombre.
Ya.
Coge el teléfono. Un momentito.
¿Te gusta tarta?
¿Sí?
Un poquito dulce.
Sí. Joder, qué mala estaba la tortilla de...
¿Ah?
Que qué mala estaba la tortilla de donde el Lucas este.
¿Por qué?
Porque no tenían nada de sal.
Sí. <laughs> Ah, yo creo, solo yo pienso.
No.
Ah, Lucas Papo, ¿eh?
¿Mm?
Ah. <laughs> สั่งทำความสะอาดขางหมางเสียงดังเอ๊ะบ่เลยบ่เลยจักเถื่อ
Si andan, si andan. Si andan, si andón.
อืม
Pom, pam, pom, pam, pom, pam.
Antes aquí, habla otro sitio.
Joder, los polos veinte pavos, colega.
¿Qué?
Qué barato.
Sí.
Cuestan noventa y cuestan veinte.
Mira, mira.
Y cuestan veinte.
Salí de soja nuevo, ¿eh? Mira.
¿Mm?
Mm. Salí de soja nuevo.
Ah, ya, ya.
ซ่อมตลอดจ้างอะไรเออบ่เลยบ่เลยจักเทื่อ Verano pasado año. Aquí.
Cuidado.
โอ๊ย <laughs> อ่ะเปิดหัวหลาน <laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นรอคักเนาะเพิ่นเสยผมเพิ่นคักหลาย ¿Quieres ese?
No.
Aquí está pie para ti.
คนสวย
Cinco setenta.
อ๋อ ไม่อยากได้เลย <laughs> ไม่ได้มาหมกเลยเจ้า
Policía, ¿para qué?
เราบอกคุณจ้ะ
¿El qué?
เพราะเรียนพาสปอร์ต
Ah, vale.
¿Quieres fruta? Naranja. No,
Mm.
pero no. ไม่ได้ทิมกระดูกกระดูกไม่ได้ทิมใจไอ้มองไม่ไปทิมใจกับอันนี้เรา ไม่เอานะ
¿Qué pasa?
No eches guarderías en mi comida, ¿eh? Por favor.
<laughs> กระสินเกรดมันก็ที่ไหนกัน เฮ้ยกระดูกไก่ บอเสียวถิ่มในซูเปอร์แวร์ไม่ถิ่มในกระป๋องหรือป๋องยอมกินเราต้องกินทั้งระเบิด เราอย่าเห็ดอย่าเห็ดนังนาเกียดนาเกียดนะคุณผู้ชม อย่าเห็ดนังสกปรกสกปรกนะคุณผู้ชมเอาให้หน่อยตั้งใจกันได้บางสิเนาะ
Acabó.
เรียกพูดตัก ฮะ
Sí, ahora, cuando termines tú.
อืม
Mm.
อืม เดี๋ยว อืม เดี๋ยวว่าสา
No.
โอ้แซ่บค่ะแกงเขียวหวาน มันมันใส่กะทิสองกระป๋อง แบบ มันออกดำคืออืม ใบหัวละพาด้วยค่ะเออ ใบหัวละพาแช่แข็งค่ะ เนี่ยดำๆที่ใบหัวละพา อืม แกงเขียวหวาน สุดยอด เดี๋ยวมาเรากินผลไม้ค่ะ มาค่ะ อันนี้ของเพิ่น ของหวานหลังจากกินข้าวค่ะของหวานนะคะเนาะ ของแม่คือเก่านะครับต้มเขียวหวาน เก่าๆของเก่าๆ อะไรก็เก่าๆคนก็เก่าๆเนาะ เก่าหมดทุกอย่าง แล้วก็ตรงไปหมด สอบไปดู ประเทศสเปน เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ มีพายุเข้ามาครับ กวนตกวนตัวเดียไอ้เตในตอนเมนตา ไอ้ก็มอไอ้
Tres o cuatro días.
สามหรือสี่มื้อมีพายุเข้า ลมสิแรงแล้วก็ฝนก็สิตก มื้อนี้มีแต่ลมแต่มื้ออื่นนี่ ฟ้าครึ้มฝนตก มีพายุเข้าก็ใช่ว่าไอ้ตอนเมนตาไอ้ English
No lo sé.
So sabe español.
Ciclogénesis es los iban dicho, pero en inglés no sé.
โอ้โหซื้อยาวยาว บอกนำเราบ่ทันหรอกภาษาสเปนแต่ภาษาอังกฤษเราบ่รู้ พายุเข้าสเปนครับ มื้อนี้ลมแรงแรงแต่ว่ามื้ออื่นนี่ทั้งฝนทั้งลม ทั้งฟ้าแลบ เข้ามาสามมื้อสี่มื้อ อืม ไปแล้วค่ะ อ่ะสวัสดีครับก่อน
Adiós, สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ